ยังอยู่หม่องเก่าอยู่บ่
ผัวลูกแล้ว ไห้ยังไห้กระสุกระสุอยู่นี่แหละอีนี่
เอ้ย
ไห้ก็ได้แต่ไห้และไห้ที่ผ่านมากับน้ำตาเป็นกระขุแหละ
เป็นสร้างเองบ่บัดนี้ มั่งสายมั่ง
คลิปนี้มันบ่มีเห็นว่าคลิปไหนมันยังมีคนมันมี
คือว่าไปให้สร้างแป้งกับเบิด3-400พี่อ้าย
หมดห่วยเบิ่งเด้อ 2 4 5 คลิปมันบ่เห็น
ตัวนั้นก็บุญ ผัดโพนบุญผัดนม ผัดนมมันที่ใด เป็นเราเอาลงมันโพนมันที่ใดเจ้าเก่าบ่ รับคาเป บ่ซีรับคาเปบ่ซี
บ่ได้รับ
โอ้ย อีซีสู กินอะไรกับข้าเขียวโอ้ยหมาเอ้ย
เสียชิป
แจกแปะ
มีกองเลย
กองบ่เบิ่งในกระสอบ ทงมันก็เจ๊
สไลเดอร์
โอ้ยผมเรื่อยพี่น้องเลย ครับ
พ่อย่างว่าบ่
จะตีมันแห้งสิพี่
แห้งเติบแล้ว
ฟาดใช่แน่บ่เนี่ย
หลังมัน
จักบาทบ่เนี่ย
ได้แล้ว2-3 บาท
เบิดแห้งบ่
บ่
ยังบ่เบิดอยู่ ยังบ่
เออ
ยังบ่เบิดให้อีซี่จังข้างเหลือง
ยังว่าคันเบิดแห้งละตายอันนี้ช่วงนึงข้างเหลือง
ไปย่างให้มันเฮ้ย เขาก็ปัจจุบันอุ้ย ประกันตีเมียจนได้ย่าง
นี่จะห่างกระดูกกันเอ้ยจะมีตีมันไหลลง เออมีแต่กระดูก
ตีกระดูกมันหั่นแหละ ตีกระดูกกระเดี่ยวมันนั่นแหละ ความอยากหายเฮ้ยมันมาเป็นโงนเป็นโงนแล้วนะ
เห็นรถติดอยู่
อันเฮาบ่บอกก็เพราะว่าอันนี้เฮาก็บอกอยู่
ว่าเป็นมันอยู่ เออ
มึงเจ็บใส่แหน่เว้ย เฮ้ย ชีเอ้ย
มึงตีแหละมึงสงสารมันอยู่กัน
เจ็บใส่แหน่บ่นี่
บ่
บ่เจ็บ เจ็บใส่ซะนะ เจ็บใจ
เจ็บไปสองสีว่ะ
หืม <laughs> บ่เจ็บกับควงแล้วหูจนแดง
กูว่าอีสีตายกูห่องสมกันไว้ว่า โอ้ย
ก็คือบ่โดดเขาไปตีนยันเลยเฮ้ยถือไผก็ถือผู้นั้น
เอากูตีนยันไปสองค่ะดิ
เออคันแตงสิได้ตีนยันเบิดสองจักสิถือไผ
แล้วมึงมายันแพ้ไงกูประกล้าเข้าไป
แต่กล้าดอกเตงแต่สิลูเข้าไปแล้วก็สิอยู่แดกออกแล้วบ่ออกก็สิพายันเบิดสองแล้วพัดเจ็บกับผู้นั้นแล้วพะกาสิออก
ใช่กับเพียงแล้วอย่า
นอกจากซะว่าเขา
ไฟ
ถือผ้าเฮ้ยถ้าเขาถือผ้าพันกันอยู่ไหวๆแต่กับเขาอ่ะนะจะมันสิพาดมาถือหัวเต็ง
ก็ถือผ้าอันมาในนี้มานี่จังบ่ได้ถือผ้า
คันว่าสับกับปั้นซ้ำอันนั้นนะเออก็สิ เขาไปอยู่แดกออกอยู่ดอก บ่ออกก็มันก็สิได้ยันกว่าแหละ
ตีตอกผ้าเอาแล้วตีออกนี้เลยผ้าก็ได้
บ่ได้เกี่ยงแล้วพี่อ้าย
โอ้ยมีผ้านี่ข่อยก็อยากยอมอยู่เด้อพ่อใหญ่เงียง
เกี่ยงได้เลยเออ
เขาใส่พันกันอยู่วืดๆจะแรงเข้าไปหัวจะสิบ่หยะบ่
เอาได้ นี่แม่เล็กน้อยตีกัน
กระเทินน่ะบ่มีหยังนี่เออ
นั่นคือบักหม่ำตีกันอยู่ก็ยังคืออยู่
สิได้ดึงลากเอาอยู่ดอก บางมาทันเหตุการณ์อยู่บ่บ่ทันอีกมึงก็ดิ ทันบ่ แน่พออย่างเงี้ยคือบ่เขาไปหามซะนะ
ลงจอดรถแล้วเขาเลิกกัน
ก็ยังมาหอดเนี่ยจังอยู่นี่นะ ยังหยุดนี่
จอดรถแล้วเขาก็หยุด
อืม
ตอนพญาเงียงลงมาแต่เทิงนะเขาย่ำกันอยู่นี่ตอนพญาเงียงขี่รถลงมาแต่โน่นนะ
บอกว่าอย่าแม่อย่าแม่อย่าแม่
พญาเงียงมากกับค้อนบ่ใส่เนาะกุละบาทเนาะ
นี่เฮ้ย
เจ้า มันบ่มีอะไรแต่เป็นยังมันมี
อันนี้นะมันเป็น
ได้ไม่เอาใส่มาใส่
มีกับบ่มีอย่าน้ำลาย บ่มีแล้วก็คือจบ
นี่ก็หยุดอยู่ก่อน
คือเม็นน้ำมันแท้พี่อ้าย
ยังก็คุ้มอย่างไรแต่มี
ใช่แล้วนี่
มีไก่มี ให้50 บาทยังอยากได้ 100
มันเหียนนี่จักพอ
50 บาทมันก็บ่พอแต่ว่าสี่
พ่อก็คือเก่าแล้วเงิน
มันก็อยากได้100พู้นแหละเนาะ เฮ็ดได้ซั่น
น้ำมันบ่มีก็จะแล่นไป
พอ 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 ถ้ามันสิขึ้นเลข 2 เลข 3
เรื่องจบไปแล้วก็มันจบไป เรื่องงานแล้วมันมีบทเรียนแล้วเพิ่นหาแล้วก็ได้ก็ต้องมีเนี่ย จำไว้ ไม่ได้ก็ได้ มันสิให้มันผิดขึ้นมา
เอาก็สิยากหยัง ก็แก้จากต้นเหตุโลดแหละ ก็คือบ่ไปเซ็น ผู้เป็นผัวก็ดี มันบ่มีเงินไปใช้ไปแทนแล้วก็บ่ไปเซ็นเอา
บ่จำเป็นก็บ่เซ็นดอก ลงไปบ้านมื้อนั้น น้ำมันบ่ฮอดแล้วก็ไปเซ็นอันในร้านเขาป้าหั่น
จำให้ได้ ไม่
บ่มีเวียก บ่มีเงินก็บ่แล่นลง
คันบ่
แล่นลงคู่มื้อ แล่นลงไปยัง
บ่มีเวียกบ่มีงานแล้วก็บ่ลง คันมีเวียกมีงานแล้วก็จั่งลง
แล่น ข่อยไปเฮือนย่า ข่อยก็ว่า แต่มันไกลเฮือนย่า โอ้ย แต่ละมื้อน่ะ เฮ็ดแต่มื้อนั่นแหละ เอาลงไปให้ลาวน่ะ มีมื้อเดียวนั่นแหละ
เซาละเซา
เฮ็ดหยังก็มีแต่บ่มีแต่ที่โซ่
ตั้งบ่ได้คนมันอยู่เรื่อง
เฮ้ย ใหญ่ บ่ได้ ซื้อกินมันอั่วเลย หิวข้าววันกินก๋วยเตี๋ยว
โตออกไปถ่ายผู้ก็ได้ เต็กก็สิออกกันจักหน่อย เต็กสิเอารถมาให้อีพ่อ อีพ่อสิไปเอิ้นขวัญพ่อใหญ่ทราย
มาแต่โรงหมอ
ลาวเมื่อย ลาวเป็นเมื่อยลาวนะ เต็กก็สิเอารถมาให้ลาวคือกัน บ่มีรถ ยังต่ออยู่หน้อยหนึ่ง
นี่แป้เดี๋ยวเอิ้นมาใส่
เขา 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 คือลองไปใกล้ๆ เขาลองไม่ได้
โอ้ยป้าว่าเดี๋ยวเขาดังดอกไผ่นั่น
ก็ลูกเห็ดเฮ้ย คือกูว่าอะไรลูกเห็ดลูกเห็ดลูกหนึ่ง ลูกเห็ดลูกหนึ่งลูกข้างหมอขาวหมอน้ำ เฮ็ดอยู่เห็ดกินปกติคือเก่า มึงเห็นยังกับหม่ำเดี๋ยวนี้กูหลักไหล
อย่านะ มันสิบ่ได้เนี่ย
จะกูสิกินหัวบักหม่ำจักหน่อยนี่ ฮะ
เออมันขายเครื่องอยู่
กูนี่ ขายอยู่นี่ หรืออยู่ไส
บ่ขายเครื่องอยู่ที่บ้านนะมึงไปเอาดีเขาบอก
มึงว่าได้ก็เฮ้ยม่อนในเสียงเพลงมึงน่ะ
ทีนี้
ว่าอยู่เขาบอกนะ
ผักบงกูย่างอยู่เฮ้ย รอบแรงกูแต่ว่าให้นางกับปุ่นแรงมืออื่นมาแต่ว่า รอบ3-4 โมงนี่แหละเนาะสำสุกูเคยมาแหละ
อย่าบอกเลยนะมัมโอ้
เห็ด เห็ดตอนนั้นค่ำเห็ดตะเวนแล้วก็ยังมันบูด
นึกเฮ็ดมึงไหมมึงนั่นแล้วมันไกลๆอยู่นี่ มันต่อแล้วมันไม่ได้ตัดออกอีกเด้อขอหนึ่งว่ามันใส่เติมอีกขอหนึ่งบ่อยาก มันมีโซ่ต่อมันมีตัวแนวต่อมันหั่น ขอมัน มาใส่ขอหนึ่งบ่อยาก ว่ามันตัดขอหนึ่งมันบ่ทันได้ตัดอยู่จำมันเกินทำเก่า 15,000บ่ได้แต่ต่อโซ่เลย 20 บาทว่าสิ20 บาทสิได้แต่บ่ได้
เรื่องชิ้นๆนะ ชิวๆนะ เขาตีกันดุโพด ยายแป้ มัม แป้ไปใช่ละมัม สิเขาพัวแป้งกัน หลังจากที่เกิดเรื่อง เป็นหยังสิไปไสบัดนี้
เกี่ยงไปหาเอาน้ำได้จังหน่อยนี่ เอาน้ำกินก่อน ไปเอาอยู่ห้องงานนี่บ่จะนอนวะ ไปห้องงานนี่
ได้แล้วบ่สินะ
ฮะ มาได้น้ำบักตื้อมา250
ได้
บาท
บ่ฮอด500ซ้ำ
มันฮอด500ครับ มันรู้หาพ่อขอดอีกพุ่นหาพ่อขอดพุ่นแล้วมันจะได้หลาย แล้วว่า บ้านนี่แล้วว่าสิเอามาเอาแล้วว่ากูละพันโลแล้วว่าโอ้ สิหลายปานนั้นดอกว่าจะได้400-500นะว่า
จะได้ 500 บ่ อืม
เขาขาเป็นตามสี่คนเขาขาเป็นโตมาเขาอยู่คือ
เอาขาอยู่ใช่น่ะ
ยังไงกันเนาะ
เอาเขาขาเฮ็ดหยังอะน่ะ
ครับเขาจะเฮ็ดยังไงนะเขาขากินนี่ได้ยัง
อืม เขาขาตกพูดกันซื่อนี่บ่จัก
ว่าจะเป็นเบิ่งน้ำพอมาพอนี้เขาว่าจะได้อีกโทรหาพี่โทรหามึงอยู่ ถามเรามึงก่อน สัก250นะเขาปีให้ตัวนี้เป็น500ก็
เข้าป่าเลยถือจักเข้าป่าเลย
ต้องเอาก่อนให้เขาดี มันพันใส่เลย
ก็กิน สิไปตัดพื้นมาเลยสิไปไส
ไอ้นั่นให้มันที่เฮ็ดปัวเห็นแล้ว นี่
เพิ่นสิเจ็บหลายเติบไปดอกหูเพิ่นจนแดง
นี่มึงก็บอกกูก่อนให้กูมาท่านบอก
ฝ่ามือเขาฝ่ามือใหญ่ๆเขาก็ย่องพุ่นโลดแล้ว หึบๆเข้าโลดแล้ว
มึงขี่เขามึงว่ามึงขี่เขาว่ามึงขี่ชนะเอาไอ้บอก มึงขี่แพ้เอาบอกขี่เขาแล้วบัดนี้มึงว่าเขาขี่เจ็บบอก มึงไม่ได้เจ็บได้กี่นะฮะ โอ้ยเฮ็ดมึงห่วยนอนหมู่กันมาบ่ได้ มึงเฮ็ดดิมึงสู้ที่ถึงใจมึงเนี่ย มึง10 มัดบ่เท่าเขามัดเดียวได้น่ะ
มันก็บ่คือกันเด้เนาะ
จำไว้เด้อมึง
ผู้ยอมกับผู้บ่ยอมเว้ย
ทำลายเก่าเลย มันบ่มีเลยสิว่าบอกกูบ่มากกว่านี้เลยว่า เงินในพ่อเพิ่นก็แล้วตัว เออ
เงินบ่มีก็ให้มี
มึง ว่ากูบ่เล่นเมื่อว่าเล่นเมื่อ
มึงก็ง่าย เจ้าก็ได้
เงินในพ่อเพิ่นแล้วตัวกูมาทันหอด
แค่ซ้ำผัวนะมันก็ซ้ำได้แล้วเห็นซ้ำผัว
กูมาทันหอดจำ จัดกันกิน
แต่ผัวบ่เอาใจ
แต่กูมาทัน นี่แหละมันมาไม่แล้วแล้วตัว มาเพื่อใช่บ่
มีก็ให้มียังให้มี
จะไปสนใจนำมันไปเฮ็ดเวียกอยู่ มันเว้าอยู่แหละข้อยก็สิไปคือกัน
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้มันเบิ่ง เฮ็ดได้